มารยาทในการใช้ห้องน้ำสาธารณะ สิ่งที่ไม่ควรปฏิบัติเมื่อใช้ห้องน้ำสาธารณะ แซงคิวผู้อื่น ไม่ปิดน้ำหลังใช้งาน ใช้ทิชชู่มากเกินความจำเป็น ใช้เท้ากดชักโครก ทิ้งขยะลงในโถส้วม ขึ้นไปเหยียบบนชักโครก ถีบประตูห้องน้ำ
Yeah.
ปัสสาวะแล้วไม่ยอมกดล้าง
อุ้ย ของนายใหญ่หรือเปล่า
แอบดูผู้อื่นขณะยืนปัสสาวะ ขีดเขียนฝาผนังห้องน้ำ มารยาทที่ดีในการใช้ห้องน้ำสาธารณะ ล้างมือทุกครั้งและไม่สะบัดน้ำไปโดนผู้อื่น ทิ้งขยะลงถังทุกครั้ง นั่งบนชักโครกอย่างถูกวิธี ตรวจสอบความเรียบร้อยหลังการใช้งานทุกครั้ง เปิดประตูเบาๆและไม่ทำลายทรัพย์สินสาธารณะ ยืนรอต่อคิวอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย ห้องน้ำสาธารณะเป็นทรัพย์สินที่เราทุกคนควรใช้งานและดูแลรักษาอย่างถูกวิธี หากเราทุกคนมีจิตสำนึกที่ดีในการใช้งาน เราก็จะสามารถใช้งานห้องน้ำสาธารณะร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขครับ